สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะครูก็จะมาสอนเรื่องการคูณและการหารเศษส่วนนั่นเองค่ะ มาดูที่การคูณกันก่อนเนาะการคูณเศษส่วนนะคะทำได้โดยการนำตัวเศษคูณตัวเศษและตัวส่วนคูณตัวส่วนนั่นเอง โดยมีทริคง่ายๆนะคะคือถ้าตัวเศษและตัวส่วนเนี่ยมีตัวหารร่วมควรนำตัวหารร่วมนะคะมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนก่อนแล้วจึงค่อยหาผลคูณ ง่ายๆก็คือถ้าเกิดหนูหาตัวเลขอะไรสักตัวเลขหนึ่งนะคะที่สามารถหารตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัวให้นำมาหารก่อนนะคะแล้วก็ค่อยหาผลคูณมันจะทำให้การคูณเศษส่วนเนี่ยง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อ 1 ลบเศษ2ส่วน3คูณ เศษ8ส่วน9ครูตั้งคูณเลยค่ะแบบนี้เลยทีนี้ยังจำได้ไหม เครื่องหมายลบข้างหน้าเศษส่วนนะคะครูมักจะเอาไว้เป็นตัวเศษเนาะจะได้คำนวณได้ง่ายขึ้นนะคะแบบนี้นะปึ๊บ จากลบเศษ2ส่วน3ก็จะกลายเป็นเศษลบ2ส่วน3นั่นเอง ทีนี้หลักการคูณเศษส่วนเนาะก็คือเอาตัวเศษคูณตัวเศษนะคะตัวส่วนคูณตัวส่วน ครูก็จับคูณเลยค่ะแบบนี้นะ ลบ2คูณกับ8แบบนี้3คูณกับ9แบบนี้นะเป็นตัวส่วนแบบนี้นะคะ ทีนี้ดูซิว่าตัวเศษกับตัวส่วนเนี่ยมีตัวหารร่วมไหมคะ มีไหม ไม่มีเนาะ ลบ2ก็ไม่มีตัวหารร่วมกับ3แล้วก็9นะคะไม่มี8ก็ไม่มีตัวหารร่วมของ3กับ9นะดังนั้นครูก็จับ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเลยค่ะลบ2คูณ8ได้ ลบ16 3คูณ9ได้27ดังนั้นข้อนี้เลยตอบลบเศษ16ส่วน27นั่นเองค่ะ ข้อ2ลบ3เศษ2ส่วน3นะคะคูณกับลบ4เศษ1ส่วน5ครูมาเขียนวิธีทำเลย ปรากฏว่าจำนวนทั้งสองจำนวนนี้เป็นจำนวนคละเราต้องทำจำนวนคละให้กลายเป็น เศษเกินเสียก่อนนะคะจำวิธีทำให้กลายเป็น เศษเกินได้ไหม เอาตัวส่วนไปคูณ เลขข้างหน้าถูกไหมคะแล้วเอามาบวก เศษนั่นเองนะดังนั้นลบ3เศษ2ส่วน3เนาะทำให้กลายเป็นเศษเกินก็คือเอา3ที่เป็นตัวส่วนเนาะคูณกับ3ตัวข้างหน้านะคะแล้วก็บวก2นั่นเองได้ดังนี้นะ ลบ3เศษ2ส่วน3นะคะครูทำเป็นเศษเกินได้เป็นลบ11ส่วน3ลบ4เศษ1ส่วน5นะคะครูทำเป็นเศษเกินก็ได้เป็นลบ เศษ21ส่วน5ต่อมาก็เอาตัวเศษไปคูณ เศษส่วนคูณส่วนแบบนี้นะ ยุบแบบนี้เลย ทีนี้มีตัวเศษกับตัวส่วนไหนคะที่มีตัวหารร่วมบ้าง มี21กับ3ถูกไหมเอาอะไรหารได้ลูก เอา3หารได้ถูกไหมคะ3หารลบ21ได้ ลบ7ต้องท่องแม่สูตรคูณแม่นๆนะ3หาร3ได้3นั่นเองเพราะนั้นตัดกันเหลือ1อันนี้ก็ เหมือนที่เราเคยเรียนกันว่าตัดได้ตัดไม่ได้ถูกไหมคะที่แบบเราเรียกกันมันก็คือวิธีการทำแบบนี้แหละนะคะ มีตัวไหนหารกันได้อีกไหมลูก ไม่มีแล้วดังนั้นครูเอาตัวเลขที่เหลือมาเขียนใหม่ได้ดังนี้นะคะ ลบ11ไม่ได้ทำอะไรเราก็ดึงลงมาเนาะลบ21เราตัดเหลือลบ7แล้วเอาลบ7ลงมา3เราตัดเหลือ1แล้วก็เอา1ลงมานะคะแล้วก็เอา5ลงมานั่นเอง เสร็จแล้วเอามาคูณกันได้เลยค่ะลบ11คูณลบ7ได้77นะคะ1คูณ5ก็ได้5นั่นเอง ตอบเป็นเศษ77ส่วน5หรือถ้าเกิดเราทำเป็นจำนวนคะนะคะจะได้เป็น15เศษ2ส่วน5นั่นเองนะ ข้อ3อันนี้เป็นการคูณเศษส่วน3อันนะคะลบเศษ3ส่วน25คูณเศษ3ส่วน8คูณเศษ40ส่วน9นะเอามาเขียนได้เลย เพราะฉะนั้นครูจัดการ เอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเนาะมันจะกลายเป็น3คูณ3คูณลบ3คูณ3คูณ40นะคะข้างล่างก็จะกลายเป็น25คูณ8คูณ9แบบนี้ ต่อมามีตัวไหนที่ มีตัวหารร่วมบ้างคะ อ่ะ40กับ8ถูกไหม40กับ8หารกันได้ค่ะครูเอาอะไรหาร เอา8หาร8หาร40ได้5ถูกไหม80หาร8หาร40ได้5นะคะ8หาร8ได้1มีอันไหนอีก ครูใช้นี้ต่อเลยละกันนะ5 5หาร5ได้1นะคะ5หาร25ได้5ไม่งงเนาะครูทำเป็นคนละสีให้แล้วนะคะ มีอะไรอีก ลบ3กับ9ถูกไหมลบ3เอาอะไรหาร เอา3หารนะคะ3หารลบ3เหลือลบ1 3หาร9เหลือ3หมดยัง อีกตัวหนึ่ง3หาร3ได้เป็น1นั่นเองนะดังนี้เลย ทีนี้เวลาหนูเอามาใส่หนูดูดีๆนะลูกว่าตัวไหนตัดแล้วตัวไหนยังไม่ตัดนะคะ สิ่งที่ครูเอาลงมาก็จะมีลบ1เนาะ1นะคะแล้วก็1อันนี้เลยเรียงตามข้างบน นะ ตัวส่วนก็จะมี5มี1แล้วก็มี1นั่นเองเรียงตามข้างล่างนี้เลย นะคะเสร็จแล้วเอามาคูณกันค่ะลบ1คูณ1คูณ1ได้เป็น ลบ1เนาะ5คูณ1คูณ1เป็น5ตอบ ลบเศษ1ส่วน5นั่นเองไม่ยากเลยเนาะสำหรับการคูณนะคะ ข้อ4ให้นักเรียนลองลงมือทำด้วยตัวเองนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูคำตอบกันว่าคำตอบเนี่ยตรงกับคุณครูหรือเปล่านะเริ่มทำเลยค่ะ หยุดคลิปไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูเฉลยนะคะ มาครูมาเฉลยกัน ครูตั้ง คูณเลยเนาะเอาเศษคูณเศษนะคะลบ2คูณ4คูณ6ส่วนตัวส่วนก็คือ3คูณ3คูณ8มีอะไรที่ มีตัวหารร่วมบ้างคะ ลบ2กับ8เนาะลบ2กับ8นะ เอาอะไรหาร เอา2หาร2หารลบ2ได้ ลบ1นะคะหาร8ได้เท่ากับ4มีตัวเหมือนกันแล้ว4กับ4เพราะฉะนั้นหารกันเหลือ1ไม่งงนะ มีอะไรอีก3กับ6หารกันได้นะคะเอา3หาร3หาร6ได้2 3หาร3ได้1หารได้แค่ตัวเดียวนะลูกอย่าหารทั้ง2ตัวนะหารได้แค่ตัวเดียวนะคะ มีตัวไหนอีกไหม หมดแล้วนะคะดังนั้นครูเอามาเขียนลงข้างบนเป็นลบ1 1กับ2ข้างล่างเป็น3 1แล้วก็1นะเอามาเขียนได้เป็นแบบนี้เลย เสร็จแล้วเอามาคูณกันเลยค่ะ คูณกันได้คำตอบเป็นลบ เศษ2ส่วน3นั่นเองนะ เมื่อกี้เราเรียนเรื่องการคูณไปแล้วมาการหารบ้าง การหารง่ายมากเลยค่ะ การหารเศษส่วนนะทำได้โดยการคูณเศษส่วนที่เป็นตัวตั้งด้วยส่วนกลับของตัวหาร อ่านแบบนี้อาจจะยังไม่เข้าใจ แต่ถ้าเกิดครูบอกว่ามันคือการกลับเศษเป็นส่วน นักเรียนก็พอคุ้นแล้วเนอะเราเคยเรียนมานะคะ มันเป็นการแบบเป็นการเรียกง่ายๆว่าคือการกลับ เศษเป็นส่วนเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณนะเดี๋ยวมาดูกันเลย ลบเศษ3ส่วน4หารเศษ5ส่วน8มา ที่เราเคยท่องๆกันท่องว่าอะไรนะคะนักเรียน เมื่อไหร่ที่มีการหารเศษส่วนให้เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะเหมือนกันเลย ตัวที่เป็นตัวตั้งนะคะลบ3ส่วน5ส่วน4ก็เอาไว้เหมือนเดิมไม่ต้องไปยุ่งกับมัน เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็น คูณกับเศษตัวหารจาก5ส่วน8ก็กลับกลายเป็น8ส่วน5ไม่งงนะ เปลี่ยนเครื่องหมายหารนะคะ เป็นคูณ แล้วก็กลับเศษจากที่5เป็นเศษให้กลายเป็นส่วน จาก8เป็นส่วนให้กลายเป็นเศษ พอจะนึกออกแล้วเนาะ นะคะมาจับการคูณเหมือนเดิมลูก เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนคูณส่วน ลบ3คูณ8ส่วนด้วย4คูณ5มีอะไรหารกันได้ไหม8กับ4เอาอะไรหาร เอา4หารนะ4หาร8ได้2นะคะ4หาร4ได้1นั่นเอง มีอะไรหารกันได้อีกไหมคะ ไม่มีแล้ว ดังนั้นครูเขียนนะลบ3อยู่เฉยๆเนาะดึงลงมานะคะ8ตัดเหลือ2แล้วเอา2ลงมา4ตัดเหลือ1แล้วเอา1ลงมานะคะ แล้วก็5ดึงลงมานั่นเอง เอามาคูณกันได้เลยลบ3คูณ2ได้ ลบ6นะคะ ตอบลบ6ส่วน5หรือถ้าทำเป็นจำนวนคละนะคะ จะกลายเป็นลบ1เศษ1ส่วน5นั่นเอง ข้อ2ค่ะ3หารด้วยลบเศษ1ส่วน9เว้ยอันนี้ง่ายมากเลยค่ะนักเรียน เหมือนเดิมเลย ให้เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน ทีนี้ครูถามซิลบ1ส่วน9ถ้าเกิดครูจะกลับเศษเป็นส่วน กลับได้เป็นอะไร จาก9เป็นส่วนอยู่ให้กลายเป็น เศษ ลายมือครูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ จาก9เป็นส่วนอยู่ให้กลับกลายเป็นเศษเนาะ1เป็นเศษอยู่ให้กลับกลายเป็น ส่วนนั่นเองนะ ซึ่งลบ9ส่วน1นี่มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ ลบ9จำได้ไหม เท่ากับลบ9นะ เพราะฉะนั้นครูเขียนได้ดังนี้เลยนะคะนักเรียน จาก3หารลบเศษ1ส่วน9นะคะ ก็กลายเป็น3คูณกับลบ9นั่นเอง ไม่งงเนอะเพราะว่าเรากลับเศษเป็นส่วนแล้วนะคะ ได้กลายเป็นลบ9นั่นเองนะ3คูณลบ9ได้ลบ27นะคะ ข้อนี้ตอบลบ27นั่นเองค่ะ ข้อ3ลบเศษ4ส่วน9หารลบ2เศษ2ส่วน3ปรากฏว่าตัวหารเนี่ยมันเป็นจำนวนคละ เพราะฉะนั้นหนูต้องทำจำนวนคละให้กลายเป็นเศษเกินก่อนนะ แล้วหนูค่อยจะเปลี่ยนเศษเป็นส่วนได้นะลูก อ่ะ ลบ2เศษ2ส่วน3ทำเป็นจำนวนทำเป็นเศษเกินได้อะไรคะ เอา3ไปคูณ2แล้วก็บวก2ได้เป็น ลบ8ส่วน3เสร็จแล้วทำไงต่อ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน จาก8ส่วน3จากลบ8ส่วน3กลายเป็นลบ3ส่วน8นะคะ แล้วก็เอามาคูณกันเลยค่ะ แบบนี้ อ่ะ มีอะไรที่หารกันได้บ้าง มี อันไหน ลบ3กับ9เอา3หารลบ3เหลือ ลบ1นะคะ3หาร9เหลือ3หมดยัง มีลบ4ถูกไหมลบ4หารด้วย4เหลือลบ1นะคะ4หาร8เหลือ2ดังนั้นเอามาคูณกันเนาะลบ1ดึงลงมาลบ1ดึงลงมานะคะ3ดึงลงมา2ดึงลงมาแบบนี้ เวลาหนูเขียนดูดีๆนะว่าตัดไปหรือยังนะคะ ได้คำตอบเป็น เศษ1ส่วน6นั่นเองค่ะ ข้อ4ข้อสุดท้ายแล้วเนาะ มา อยากให้หนูลองทำอันนี้จะมี3ตัวนะคะลองทำดูแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าคำตอบตรงกันหรือเปล่าเดี๋ยวครูไกด์นิดนึงก็ได้นะคะ การหารกันแบบนี้ไม่ว่าหนูจะมากี่ตัวเนาะให้หนูดูแค่ตัวหลังเวลาหนูกลับ จากเศษเป็นส่วนเนี่ยให้ดูตัวหลังอย่างเดียวเลยอย่างเช่นตัวนี้ นะคะ หารลบ4ส่วน9หารด้วย10เศษ18ส่วน10แสดงว่าหนูก็กลับแค่ตัวนี้ นะเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนแต่ทีนี้มันมีเครื่องหมายหารอีกตัวหนึ่งนะคะหารด้วยลบ2ส่วน3อันนี้หนูก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันจากหารกลายเป็นคูณนะแล้วก็ กลับเศษของลบ2ส่วน3กลายเป็นลบ3ส่วน2ดังนี้เลยนะคะ ไม่งงเนาะจากเครื่องหมายหารนะคะครูเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณทั้งหมดเลยนะแล้วก็ตัวหาร ตัวที่เป็นตัวหารนะคะกลับเศษเป็นส่วนให้หมดนะจาก18ส่วน10กลายเป็น10ส่วน18นะคะจากลบ2ส่วน3กลายเป็นลบ3ส่วน2เสร็จแล้วก็เอามา คูณกันนั่นเอง เอามาคูณกันเลยค่ะ มีอะไรหารได้บ้าง ลบ4กับ2ถูกไหม เอาอะไรหารลูก เอา2หาร2หารลบ4เหลือลบ2นะคะเอา2หาร2เหลือ1มีอะไรอีก ครูทำต่อเนาะลบ2กับ18นะคะเป็นจำนวนที่เป็นคู่ทั้ง2ตัวเลย ลบ2หาร18เอา2หารค่ะลบ2หารด้วย2ได้เท่ากับ1ลบ1นะคะแล้วก็2หาร18เหลือเป็น9มีอันไหนอีก ลบ3กับ9นั่นเองนะลบ3หารด้วย3ได้เป็น ลบ1 9หารด้วย3ได้เป็น3เหลืออะไรบ้างเหลือลบ1นะคะเหลือ10เหลือลบ1เอามาเขียนก่อน แบบนี้ ข้างล่างเหลือเป็น3 9แล้วก็1ก็เอามาเขียนแบบนี้เลย เสร็จแล้วเอามา คูณกันลบ1คูณ10คูณลบ1ได้เป็น10นะคะ3คูณ9คูณ1ได้เป็น27นั่นเองดังนั้นตอบ เศษ10ส่วน27นั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะการคูณและการหารเศษส่วนก็ครูขอจบลงเพียงเท่านี้ถ้าเกิดนักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนนะคะให้กลับไปทบทวน นะแล้วก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย